Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast อย่าหาทำ รัฐบาลประยุทธ์ไม่ควรผลักภาระให้ประชาชนผู้ป่วยโควิด ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจลุง ยอดผู้ติดโควิดพุ่งทะลุหมื่นคนติดต่อกันมาแล้ว 10 วัน ถ้านับรวบยอดตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ มีผู้ติดเชื้อใหม่รวมทั้งสิ้น 117,695 คน ผู้ตรวจ ATK เป็นบวกอีกกว่า 50,000 คน ยอดผู้ติดเชื้อใหม่ 10 วัน เผ่นโผนกระโจนผางไปถึง 170,000 คน ทีมหมอใหญ่สายลุงตู่ประเมินว่าการระบาดหนักรอบนี้ยืดเยื้อไปถึงมีนาคม พุ่งกระฉูดอีกครั้งหลังหยุดยาวฉลองสงกรานต์ช่วงบิ๊กบูมปลายเดือนเมษายน ตัวเลขผู้ป่วยใหม่อาจเด้งไปถึง 20,000 คนต่อวัน แม่ลูกจันทร์แปลกใจที่เกิดการระบาดหนักรอบใหม่ ทั้งที่ประชาชนได้รับวัคซีนครบ 2 โดสแล้วกว่า 49 ล้านคน เกิน 70% ของประชากรทั้งประเทศ 66 ล้านคน มีประชาชนได้ฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 ไปแล้วกว่า 17 ล้านคน หรือ 25% ของประชากร แสดงว่าการระดมฉีดวัคซีนครบ 2 โดสให้ประชาชนเกิน 70% ของประชากรไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้อย่างจริงอย่างที่ใช้หนังโฆษณา วันนี้วัคซีนเต็มแขนคนไทยแล้ว แต่โควิดยังกลับมาระบาดหนักเท่าเดิม ยิ่งกว่านั้นคนที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วยังติดโควิดได้เท่าคนยังไม่ได้ฉีด ถามว่าเราควรฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 และ 4 หรือไม่ ตอบว่าเราควรฉีดวัคซีนต่อไป ถ้าฉีดวัคซีนฟรี เพราะวัคซีนช่วยลดอาการป่วยหนักให้เบาลง ลดโอกาสตายมากกว่า 50% แม่ลูกจันทร์นำร่องมาซะยาวเพื่อลากจะไปเข้าประเด็นสำคัญคือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่รัฐบาลลุงตู่จะผลักภาระให้ประชาชนผู้ป่วยโควิดมีสิทธิ์เข้ารับการรักษาฟรีเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐที่ตนเองมีสิทธิ์บัตรทองแห่งเดียว ถ้าผู้ป่วยโควิดจะเข้ารักษาในโรงพยาบาลเอกชนจะต้องจ่ายค่ารักษาเองทุกบาททุกสตางค์รัฐบาลจะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลฟรีให้ประชาชนที่ป่วยโควิดอีกต่อไป แม่ลูกจันทร์ย้ำว่าในสภาวะที่โควิดกลับมาระบาดหนักจำนวนผู้ป่วยใหม่เพิ่มวันละกว่าหมื่นคนและมีแนวโน้มจะระบาดยืดเยื้อไปหลายเดือนจะส่งผลให้เตียงโรงพยาบาลของรัฐตามสิทธิ์ตามบัตรทองจะไม่พอรองรับจำนวนผู้ป่วยอย่างแน่นอนรัฐบาลจึงไม่ควรผลักภาระให้ประชาชนผู้ป่วยโควิดต้องแบกรับความเดือดร้อนกันเองตัวใครตัวมันอย่าลืมว่าหน้าที่สำคัญของรัฐบาลคือดูแลประชาชนยิ่งกว่านั้นการปล่อยให้โควิดกลับมาระบาดหนักก็เป็นความบกพร่องของรัฐบาลเหมือนกัน อย่างน้อยรัฐบาลควรรอให้โควิดระบาดรอบนี้ผ่านพ้นไปก่อน แล้วค่อยพิจารณากันให้รอบคอบอีกที แม่ลูกจันทร์คัดค้านด้วยความหวังดี ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจลุง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ